สวัสดีฮะ มาพบกับผมนะครับ สำราญดี channel นะครับ กับรถสิบเจ็ดสิบ อ๋อ รถเกี่ยวนะครับเจ็ดสิบ G plus นะครับ ตู้แอร์นะครับตัวนี้ ทำเองนะครับ เกี่ยวข้าวล้มครับวันนี้ ล้มบ้างยืนบ้างนะครับ ดันดีไม่มีสะดุดครับ วันนี้คนขับใจเย็นนะครับ ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ วางลงกลางร่องสวยๆครับเอาใจเครื่องอัดฟางครับรถอัดฟาง เอาใจชาวนาครับนี่ครับ วางสวยๆเนียนๆ นะฮะ เจ้าของนาเดินเก็บข้างครับข้าวล้ม ไม่ก็ได้เจ้ามูวินเหรอ <laughs> ตัวเอนะครับสร้างเองครับเพิ่ง สร้างได้ ปีนี้เข้าปีที่สามแล้ว นะครับเป็นต้นแบบนะครับเราไปเก็บแบบมาจากชาวบ้านนะครับ หมดงบไปไม่ถึงสามหมื่นนะครับ ตัวนี้ตู้แอร์เรา นะครับเดี๋ยวว่างๆจะรีวิวให้ดูนะฮะ ดันดีไม่มีถอยครับ เกลียวดันทำเองครับ จากช่างเบี้ยวสุพรรณครับ เรือเรือเฮ้ย ในหมู่บ้านเนิบเนิบ ได้ เออ สนามนี้ตื้อลาโน สนามนี้ตื้อสนาม ก็ ข้าวก็ถือว่า ไม่หนาไม่บางนะครับพอดีพอดีนะครับ ดูสภาพข้าวนะครับ สามไร่ครับสามไร่ ดูสภาพการก็ประมาณอุ้มกว่านะครับ ก็ถือว่าดีพอสมควรนะสำหรับ สามไร่อุ้มกว่า เพิ่งเกี่ยวไปได้สามรอบครับพรุ่งนี้ นะครับ คนขับเรานิ่งมากครับข้าวยืนก็ยัง ไปเรื่อยๆครับ อนุสราโอยหนู
เออเราที่แต่เครียดแต่กัด
อ๋อ
นั่นโรยนะ
ตุจโรได้
โอ้ รุ่นไหนนะ ร้านเองสมัย
เต้นตุ้มนู
รถประตูซัดนะเฮ้ยเนาะ
โอ้ปันไตอะไรกิโมจโรด ไม่ได้จโรดได้หน่อย <laughs> จำจรดปรมพง เยอู
เออเรียกแต่นอย
โอ้บ่ตื้อข้าลอนี่ บ้านเราลอจะนับ เราอันนี้ มีเสริมเราขมเอาแต่
ข้าวเอ้ยมึงกินเลย
เดี๋ยวตื้อปนแน่กูเพื่อน กูมองมึงจะโปล กูเรเวียลกินเบอร์วางก็ เก็บนี่เนาะเอาจิตวันร้อย
นึงกี่เบอร์ตัวนักขนา
ลองลง
อ๋อมวยนี่
เออ
สมพอแต่ถ้าตื้อตรงมากินนับเลย
แล้วมึงเอาจิตวัดเองสู้เดี๋ยวนะ
อืม
โดนซัดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่า เมื่อกี้กี่ กินข้าวบ้านจะมองเฮ้ยเราจะ
อืม
ไอ้พันกินเดือน
ยี่กันกิมเต้นตุ้มบอกโนคิวอยู่
เออ อีกหน่อยมันก็ น่าเวียนโหนวิลให้ให้เฮ้ยนะ
เราไม่แห้งเราต่อยอันนี้เยอะ
อ่า
มันต้อนจะอยู่หน้าแต่เวีย
มองก็ต้องไปปลิงก็บ้าเลย
ไปตรงไหน นี่หมอยังคุยดี ตะกี้แบเก็บติด ตะกี้แบเก็บวิ่ง
มองก็คืออ่า
ยีจรดได้ค่ะได้ได้กำเจจรดเลย พลิกเอาเลย
ได้โรดเฮ้ย
อี
โรดตรงที่นอนที่นอน
ข้าวสวนรวงครับตรงนี้ครับ ต้นประมาณเสมอหน้าอกครับต้นนี้ ถือว่าต้นไม่สูงนะครับก็เลยเกี่ยวง่ายนิดนึงนะครับแล้วก็ต้นไม่ค่อยใหญ่ นะครับลำต้นเล็กแต่ว่ารวงนี่บอกสุดยอดมากเลย นะครับตัวนี้เป็นนาอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ ใช้ปุ๋ยต้นทิพย์ของเรานะครับ ก็ หว่านครั้งเดียวจบนะครับเราเกี่ยวได้เลยนะครับ ใช้ได้จริงครับใช้ได้จริงนะครับ ลูกค้าหลายท่านเกษตรกรหลายท่านนะครับก็ได้ลองกันมาแล้วนะครับ สำหรับปุ๋ยต้นทิพย์ของเรานะครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ หนึ่งเดียวในโลกนะตอนนี้นะครับซึ่งเราจด เรียกว่าสิทธิบัตรลิขสิทธิ์นะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็คือสไตล์การเกี่ยวนะครับของคนขับรถเกี่ยวส.สำราญดีนะครับ ข้างมันลึกมากก็จะเก็บไว้เก็บไว้วนขวา
ครับ
เออ
ได้ที่โน่นที่โน่นโน่นโน่น
วิกละอ้อคลางนู
พวกนะ
เออ
พวกนะ